เอาละคลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูทุเรียนกันบ้างเกี่ยวกับโรคฟูซาเรียมนะซึ่งเป็นโรคที่พูดถึงกันเยอะในปัจจุบันเนี่ยนะว่ามันจะมีแนวทางป้องกันป้องกันรักษายังไง ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องอ่าเรียนรู้กับลักษณะอาการประจำของโรคมันก่อนว่ามันแตกต่างกันยังไงเราจะได้เลือกยาที่มาใช้ป้องกันกำจัดได้อย่างถูกต้องนะ โดยที่ว่าในรูปเนี่ยฝั่งซ้ายเนี่ยคืออาการของไฟทอปธอร่าอาการของไฟทอปธอร่าเนี่ยหรือว่ารากเน่าโคนเน่าที่เราเคยเจอกันทั่วไปเนี่ยมันก็จะมีอาการแผล เนื้อตายเป็นสีดำเป็นสีค่อนข้างดำนะแล้วก็ แผลมันเนี่ยมันก็จะมีของเหลวมีความเยิ้มๆนิดนึงนะแต่ถ้าเป็นเรื่องของฟูซาเรียมเนี่ยแผลจะจะเป็นสีน้ำตาลแดงนะ แล้วก็มันจะไม่ค่อยเยิ้มมันจะดูแห้งๆเปื่อยๆนะแต่คราวนี้ นะไอ้สองโรคเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันปนกันได้เหมือนกันนะมันอยู่ด้วยกันได้เหมือนกันแต่ว่าเราพอจะมีวิธีการดูแยกคร่าวๆได้ว่า ไฟทอปธอร่านะไฟทอปธอร่าส่วนมากมันจะลงที่รากกับลำต้นใช่ไหมแล้วก็อาจจะมีไปที่ลูกได้เหมือนกันในช่วงที่ฤดูฝนที่ว่าฝนตกชุกๆเพราะว่าไฟทอปธอร่าเนี่ย การสร้างสปอร์ของมันมันจะสร้างสปอร์ที่มีหางแล้วว่ายน้ำได้ เพราะฉะนั้นถ้าช่วงฝนตกใช่ไหมสมมติมันมีโรคอยู่ที่ลำต้นแล้วฝนตกลำต้นเปียกมันก็จะว่ายน้ำขึ้นไปหาที่ลูกได้แล้วก็ไประบาดที่ลูก แต่ในฟูซาเรียม ฟูซาเรียมเนี่ย มันจะสร้างสปอร์ที่ปลิวไปกับลมได้ใช่ไหม พอการสร้างสปอร์ไปที่ปลิวไปกับลมได้เนี่ยการระบาดของมันมันจะระบาดได้ตั้งแต่ รากโคนต้นกิ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอาการที่เกิดกับกิ่งด้านบนบนกับยอดอ่ะให้สันนิษฐานได้เลยว่ามีโอกาสเป็นฟูซาเรียมมากกว่าไฟทอปธอร่าแต่ว่าอาการที่เกิดจากโคนต้นก็มีโอกาสที่จะเป็นได้ทั้งสองโรคใช่ไหมบางครั้งเนี่ย แผลที่โคนโคนต้นเนี่ยมันก็อาจจะ ปนกันระหว่างสองเชื้อได้เหมือนกันถ้าที่โคนต้นนะ เพราะอย่างในรูปตรงลำต้นฝั่งที่เป็นฟูซาเรียมเนี่ยตัวเนื้อเยื่อตายเป็นสีน้ำตาลแดงที่ผมรู้ว่ามันเป็นฟูซาเรียมเพราะว่าในแปลงเนี่ย คือเกษตรกรเขาใช้ทั้งเมทาเล็กซิล ฟอสเอทิลอลูมิเนียมรวมทั้งสารที่เฉพาะในกลุ่มกำจัดเชื้อไฟทอปธอร่า ใช้แล้วไม่หายเนื้อเยื่อก็ยังมีการพัฒนามากขึ้นเนื้อเยื่อตายอะนะเพราะนั้นก็เลยสรุปได้ว่าไอ้เนื้อเยื่อสีแดงๆอย่างเงี้ย จะเป็นอาการของเชื้อฟูซาเรียมมากกว่า คราวนี้เรามาดูสังเกตอาการที่กิ่งด้านบนเนี่ยถ้ากิ่งไหนที่ดูแล้วเออมันมีสีของเนื้อกิ่งที่ เข้มขึ้นและมีลักษณะเป็นวงวงของสีนะก็สันนิษฐานได้เลยว่าตรงนั้นมีเกิดการทำลายของเชื้อฟูซาเรียมเรียบร้อยแล้วให้เราลองถากเนื้อเยื่อออกใช่ไหมแล้วดูเนื้อด้านในถ้าเนื้อด้านในมีอาการ เปื่อยๆเนื้อเปื่อยๆแล้วก็ยุ่ยๆแล้วก็มีสีน้ำตาลแดงแล้วก็ไม่มีน้ำเยิ้มนะให้สันนิษฐานได้เลยว่าอันเนี้ยเชื้อฟูซาเรียมเข้าแล้วนะ แล้วคราวนี้ในการสร้างสปอร์สำหรับขยายพันธุ์ของมันมันสามารถสร้างสปอร์เป็นจุดจุดจุดอย่างเงี้ยอันเนี้ยคือเป็นจุดได้สองสีอย่างแรกคือสีขาวอย่างที่สองก็จะเป็นสีส้มใช่ไหมมันคือเรื่องมันเป็นลักษณะประจำสายพันธุ์ของเชื้อมันนะผมไม่คุยอธิบายรายละเอียดว่ามันทำไมมันถึงเป็นสองสีได้ส่วนอาการถ้ามันเข้าทำลายที่กิ่งแล้วเนี่ยมันก็จะไปขัดขวางไอ้เรื่องท่อน้ำท่ออาหารที่ส่งไปที่ใบทำให้ใบเหลือง อ่าแล้วก็จะร่วงตามไปใช่ไหมแล้วถ้าอาการมากขึ้นกิ่งปลายกิ่งก็จะแห้งแล้วก็ตายไปแล้วถ้าเรามาผ่าดูข้างในเราก็จะเห็น เชื้อมันทำลายตรงด้านในเป็นสีน้ำตาลแดงเรียบร้อยแล้วอันนี้คือเชื้อฟูซาเรียมนะ คราวนี้แนวทางวิธีการป้องกันรักษาอย่างแรกเลยสำคัญมากต้องตัดกิ่งนั้นเอาออกจากแปลงและเอาไปเผานะอย่าไปทิ้งที่โคนต้นถ้าทิ้งที่โคนต้นเดี๋ยวเชื้อสปอร์มันก็จะกลับขึ้นมาไปติดที่กิ่งอื่นอีกได้เหมือนกันเพราะนั้น สำคัญมากถัดมาสารเคมีที่ใช้เนี่ยผมแนะนำสารเคมีในกลุ่มของไตอะโซนอย่างเช่นไดฟีโคนาโซนโปปิโคนาโซนทีบูโคนาโซนเฮกซาโคนาโซนซึ่งสารในกลุ่มนี้จะเคลื่อนย้ายในต้นพืชได้ค่อนข้างดีเรียกว่าเป็นยาดูดซึมด้วยกันง่ายๆ แล้วยากลุ่มนี้จะค่อนข้างเฉพาะกับเชื้อฟูซาเรียมมากกว่า ผมเคยทดสอบยามาหลายๆอย่างกันนะถ้าเป็นยาของกลุ่ม สโตบิโลลินอย่างเช่นว่าอะซอกซีสโตบินไทฟอกซีสโตบินซึ่งสารกลุ่มสโตบิโลลินมันไม่ค่อยเฉพาะกับเชื้อฟูซาเรียมเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยประสิทธิภาพในการควบคุมเชื้อฟูซาเรียมมันก็จะไม่ค่อยดีนะมันต้องใช้สารกลุ่มไตอะโซนเท่านั้นนะแล้วอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการพ่น ตัวเชื้อตัวนี้ส่วนใหญ่มันจะอยู่ที่ลำต้นหรือกิ่งเพราะนั้นการพ่นอาจจะต้องพ่นเน้นไปที่กิ่งลำต้นปลายยอดเพื่อจะป้องกันในตัวเชื้อฟูซาเรียมนะ แล้วมาถึงช่วงท้ายคลิปเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่อยากจะฝากไว้ก็เลยว่า เอ่อถ้าเราสามารถแยกโรคได้เร็วและถูกต้องเนี่ย จากการสังเกตนะ มันก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถป้องกันกำจัดได้อย่างถูกวิธีแล้วก็เป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยใช่ไหม ต้นพืชของเราก็จะปลอดภัยจากโรคและแมลงสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อแบ่งปันความรู้นะ แล้วถ้าใครอยากให้ทำความรู้เกี่ยวกับพืชอะไรเรื่องอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ